สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สามารถรับชมได้ทุกคนทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ จะเป็นคลิป random นะ เรามาดูกันหน่อยเช็คพลังงานของคุณค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ แนวโน้มแล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์เนาะวันนี้ที่เราจะมาดูกันนะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมหน่อยนะ คลิปนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ หายไปหลายวันนะทุกคนนะ คิดถึงเช่นเคยค่ะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ Seven of Wands ค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ Nine of Wands ค่ะ The Moon ค่ะ Knight of Wands คือนกเห็นแต่พลังงานของเพื่อนๆมีแต่ ความพยายามนะคะ ความพยายามในความสัมพันธ์นี้เจ็ดไม้อาจจะพยายามนะคะ อาจจะรักษาความสัมพันธ์มากๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ตัวคุณเนี่ย เอ่อเห็นความสำคัญนะคะของ เห็นความสำคัญของความรักครั้งนี้มากๆนะคะ รักครั้งนี้มีคุณค่ากับคุณมากๆนะ เอ่อนะก็ยังไม่ชัดเจนนะคะขึ้น The Moon เนาะคุณอาจจะเกี่ยวข้องนะคะ หรือตัวคุณเองนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร เนาะหรือชาวราศีมีน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เนาะคุณอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ หรือว่านั่นแหละก็ตามหัวข้อของเราเลยนะ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน แต่คุณค่อนข้างที่จะ ห่วงแหนความสัมพันธ์นี้ไม่อยากที่จะปล่อยหรือเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะ คุณค่อนข้างที่จะพยายามมากๆนะ คุณมีการรอคอย คุณมีการนิ่งเงียบด้วยนะคะ ตัวคุณเองอะ ขอดูค่ะ พลังงานของเขาค่ะ คนที่คุณนึกถึงนะ อืม เขาก็นิ่งเงียบ เขาก็นิ่งเงียบนะ Four of Swords เด็กถือถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน คุณอาจจะคบกับคนที่เด็กกว่าคุณอยู่ก็ได้นะ The High Priestess นะคะ พลังงานของเขาเหมือนตัวเขาเองอะทำตัวลึกลับซับซ้อนนะณตอนนี้นะ แล้วก็ อารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เงียบๆนิ่งๆในความสัมพันธ์เนาะ อ่าเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ หรือเป็นชาวราศีกรกฎ คนที่มีความแตกต่างจากคุณก็ได้ คนคนนี้อาจจะต่างกัน ในด้านสีผิวด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงเนาะ เขาเป็นคนออกติดๆหรือเปล่าเนี่ย โลกส่วนตัวสูง เป็นคนเก่ง เป็นคนรอบรู้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เข้าใจชีวิตอะผ่านอะไรมาเยอะนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนทางไกลชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ perfect นะ ต่อให้เขาเป็นคนที่เด็กอยู่ก็ตามนะ มุ่งมั่นทำอะไรก็ตั้งใจนะ เอ่อ มีความเย่อหยิ่งนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงนะ ขอดูสิคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนคนนี้ หกเหรียญ นกว่าเขาก็ อยากจะทุ่มเทแล้วก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ หกดาบเนี่ยนกมองว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้หายไปไหนนะคะ เขาอาจจะคิดในเรื่องของการเดินทางมาพบมาเจอกับคุณ หรือว่าเขาคิดว่าเขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณนั่นเองเนาะ คือ ถ้าเขาเงียบนิ่งหายไปเนี่ยนกมองว่า เขาอาจจะติดปัญหาหรือมีความแบบ สับสนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจเขาเนาะ มันอาจจะมีความยากนะคะ ในความสัมพันธ์นะ บางคนก็มีเรื่องของระยะทาง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Two of Pentacles นะคะ Seven of Swords อืม ตอนนี้ค่ะเหมือนกับว่า เขา เขามี เขามีความคิดที่อยากจะ ตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณแล้วล่ะนะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ เขามีช้อย มีตัวเลือก หรือว่า เขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณตามหัวข้อของเรานะ ตอนนี้เหมือน มีการชั่งใจเกิดขึ้น มีการอยากจะตัดสินใจ นะ หนึ่งดาบอยากจะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ ที่นกเห็นนะ ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ กับความสัมพันธ์นี้ ก็คือเหมือนกับ ถ้ามีช้อยมีตัวเลือกก็คงถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เขาจะต้อง เลือกหรือว่าตัดสินใจนั่นเองเนาะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ คนคนนี้ มีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ว้าว Eight of Cups เขาอยากบอกอะไรคุณ คุณคือสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เขามีความรู้สึกที่ดีที่จริงใจมอบให้กับคุณนะ หนึ่งถ้วยความรักนะคะ ที่เปี่ยมล้นนะคะ ล้นหัวจิตหัวใจของเขาเนี่ยแหละนะคะ ให้กับคุณนะ เอ่อ Eight of Wands นะคะ นกรู้สึกว่า รู้สึกว่าคนคนนี้เขา คุณและเขาอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ หรือแอปพลิเคชัน เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ คุณเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขา หรือ หรือเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่นะ อ่า นะคะ ถ้าเขามีช้อยมีตัวเลือกนะคะ เขาเป็นอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีความโดดเด่น เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ดูดีนะคะ มีความสามารถนะ เขาน่าจะมีช้อยหรือตัวเลือกแหละ แต่เขานะคะ เลือกที่จะมีคุณนะ อ่า ถ้าให้เขาเลือก เขาก็เลือกคุณ เนาะ เขาพึงพอใจในความสัมพันธ์นี้มากๆ เนาะ สี่เหรียญนะคะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป เขาไม่ เขาเอ่อ ไม่สามารถที่จะขาดคุณได้นะคะ คนคนนี้ ต้องบอกอย่างนี้เลย ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเขามีช้อยหรือตัวเลือกอื่นๆ เขาจะตัดออกนะ แล้วเขาจะเลือกคุณนั่นเองนะ ค่ะ ขอดูนะคะว่า เอ่อ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ คุณเป็นสิ่งที่เขาหวงแหนนะคะ หกถ้วยนะคะ Six of Cups Five of Cups The Sun การเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะ คุณและเขาเนี่ย อ่า The Tower สิ่งที่เขาจะทำเนี่ย นกรู้สึกว่า ห้าเหรียญ โอเค บางท่านบางคนมีปัญหากันไปแล้วนะ มีการบล็อกหรือปิดกั้นกันไปแล้วนะคะ อาจจะบล็อกกันผ่านเครื่องมือสื่อสารหรือว่าทางความรู้สึกก็ได้นะ มีความคิดถึงเกิดขึ้นนะ อะไรก็ตามที่เป็นปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนเขารู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดกับคุณมากๆนะคะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่อารมณ์ร้อนนะคะ อาจจะเกิดจากปัญหา เอ่อ หึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ หรือเกี่ยวกับอารมณ์ร้อนนะ มันขึ้น The Tower แล้วก็แบบแตกหักกันไป ทะเลาะกันไปนะคะ หรือบางท่านบางคนก็คือเขาอะไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนะ ทีนี้สิ่งที่เขาจะทำคือเขาน่าจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ นะ เอ่อ เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะคะ เขารู้สึกผิดเขาสำนึกแล้วนะ เขาอยากจะได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ น่าจะแบบ มาคืนดีกันเนาะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะคะ แล้วก็เขาพร้อมที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ Strength เห็นไหม การกลับมานะคะ การเริ่มต้นใหม่ค่ะ Page of Wands Three of Swords ความรักที่เคย เอ่อ มีบาดแผลนะคะ หรือเคยเจ็บช้ำน้ำใจกันนะ คนคนนี้จะกลับเข้ามานะคะ มีการได้เริ่มต้นใหม่แน่นอนนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณพึงพอใจนะ อ่า เจ็ดถ้วย อืม Three of Swords คือขอขยายนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่สามารถที่จะปล่อยซึ่งกันและกันไปได้นะ ก็ยังรักแล้วก็ยัง คิดถึงกันอยู่นั่นเอง เนาะ ขอขยายเก้าถ้วยนะคะ ยังรักค่ะ ยังรักกันนะ เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารกันกลับมาเนาะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันในทุกๆด้าน ในเรื่องของวัย ในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมภาษาก็ได้นะ แต่คนคนนี้จะกลับมานะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เจ็ดถ้วย คนคนนี้นะคะ เขาตัดสินใจแล้วที่เขาจะเลือกคุณนะ หรือก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจนกับคุณนั่นเองนะ เขาจะกลับมาเพื่อที่จะชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เขาจะพิสูจน์ตัวเองให้กับคุณได้รับรู้นะว่า เขารักคุณขนาดไหน เขาต้องการคุณแค่ไหนนะคะ พิสูจน์ตัวเองให้กับคุณได้ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง Page of Swords เขาอาจจะเป็นคนดื้อนะคะ คนคนนี้ เออ เป็นคนดื้อได้นะ คนนี้ เวลาเขาพยายามที่จะทำอะไรแล้วนะคะ เขาตั้งใจแล้วเขาก็จะทำให้สำเร็จนะคะ รวมถึงการที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ โอเค สองเหรียญนะคะ การกลับมาของใครบางคนนะคะ ที่อาจจะมีประเด็นกันไปนะ แล้วก็ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย รู้สึกว่า ปัญหาที่มีอะค่ะ จะถูกเคลียร์ จะถูกแก้ไขนะคะ แล้วก็มีการได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเขามีช้อยหรือตัวเลือกใดๆ เขาก็เลือกแล้วนะคะ ที่จะมีคุณแค่คนเดียวนะ หนึ่งถ้วยนะคะ หกเหรียญ จะทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้ ทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้ แค่ความสัมพันธ์เดียวเท่านั้นนะ แล้วความสัมพันธ์นะ นกรู้สึกว่ามีโอกาสได้พัฒนาต่อแน่นอนนะคะ ขึ้นสิบเหรียญนะ สิบเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ชัดเจนนะ แล้ว เขาน่าจะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดอะค่ะ คุณมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ห่างไกลกัน เขาก็จะมาพบมาเจอกับคุณนะคะ แล้วก็ เอ่อมาขอคุณพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะ ไปในรูปแบบที่จริงจังแล้วก็ชัดเจน หรือว่ามีการวางแผนอนาคต เอ่อเรื่องของการสร้างครอบครัวร่วมกันด้วยนะคะ เนาะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้ความรักของคุณนะ เอ่อ สุดท้ายปลายทางแล้วนะคะ ขอให้ สมหวังในความรักนะคะ ตามที่ไพ่บอกแล้วกันนะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้กับช่องของเรานะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ